คงจะเป็นไปได้ยากนะลูกนะทำใจให้สบายดีกว่า รอว่าสักวันหนึ่ง พระคู่มั่นของเจ้าจะเดินทางมาไป นะลูกนะ
นี่ไอ้มหาดเล็ก
พะยะค่ะ
เอ็งไปก่อนเลย
ไปไหนอะฝ่าบาท
ไปจะเข้าแพงไหนไปดู
พ่อเพคะ มีคนใหม่ มีคนใหม่ข้างนอก
โอ้
โอ้ยอย่าตก
ตกใจอะสิ
ขวัญอ่อนอะไรขนาดนั้นเลยเพคะ
เราเอ่อพระองค์ท่านผมไม่คิดว่ากลับเถอะพี่ค่ะ
เรา ทำไม
เมืองนี้รู้ดีว่าเรามา
รู้ได้ยังไงว่ามีคนมา
หม่อมฉันเคยเล่นแล้วรอบหนึ่งเพคะ
โอ้
อืม
จำได้แม่นเลย
รอบที่แล้วมึงไม่ได้คุยกับเขา
รอบนี้ได้คุยแน่เพคะ
เดี๋ยวหม่อมฉันไปเจรจาก่อนพี่ค่ะ
ดี
เสด็จแม่
โอ้โห ตายแล้วใครเนี่ยรูปร่างสง่างามมากเลย
ขมิบปากของเจ้าซะ
หุบปากก็พอ ใคร
นี่คือกองเกียรติ
อะไร
เราฝ่าบาทเรามาจากเมืองเลยนะ
ทำไม โอ้โห
โกศลพะยะค่ะ
เออ
เป็น
โกศลนคร
โกศลนครเรามาจากโกศลนครคือเจ้าของเจ้าเจ้าชื่ออะไรนะ
เพชรรัตน์
เพชรรัตน์ คือเจ้าเออเพชรเมียเมียชื่ออะไรนะ
โอ้ย นี่มันเป็นนางสนมหรือมันเป็นสัตดีนะฮะ
เออ
เขาถามไง
พอน้องนางตอบเข้าไปว่าน้องชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อพัชรา
เพชรลา
อ๋อ
ก็รู้แล้วก็พูดเองหมดเลยไม่ดีกว่าเหรอ
เออ เดี๋ยวนะ องค์นี้เหรอพระคู่มั่น
ไหน
องค์เนี้ย
เขียวเขียวเนี่ย
ใช่หุยหน้าแก่หน้าดู
เฮ้ย
ฮะ
นี่เจ้าของเรา
ประทานอภัยไปค่ะ
มันถูกฝ่าบาทหาว่าฝ่าบาทหน้าเหมือนพ่อแก่
แก่เฉยๆ
กูได้ยินนะว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้พูดแบบนี้
ไม่ใช่
เราพี่ค่ะ
อืม
คนไหนเพคะพระคู่มั่น
โน่นโน่นโน่นชุดสีแดง
คนนี้จ้ะ
อ๋อ
โน่น
เออตอนนี้พระองค์ขวัญอ่อนอยู่ด้านในเชิญเสด็จได้เลยเพคะ
ขอบใจเจ้ามากนะ
เสด็จฝ่าบาท
ยังไง
ขวาโดนได้
ทำไม พ่อแม่มึง
โอ้โห
โอ้ยตกตกใจหมดเลยเอ้า
สหายรัก
สหายรักโอ้เป็นยังไงเนี่ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเพื่อน
โอ้มา วันหลังนะวันหน้าวันหลังมาหาเรานะไม่ต้องเสียงดังขนาดนี้ก็ได้แล้วเป็นยังไง เออ
พระนอน นี่ วันนี้พาลูกพาเมียมาด้วย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นแล้วก็ นั่งลงก่อนนั่งคุยกันให้เป็นจิตจากลักษณะก่อน ไปยังไงมายังไงแต่ไม่ได้พบหน้ากันเสียตั้งนาน
ตรงนี้นะคะ
ฮะ
ก็ที่มาเนี่ยนะตั้งใจว่าจะมาทวงสัญญาที่เคยมั่นหมายกันไว้
แม่มึง
อ้า
โอ้โห
วโถ
เป็นยังไง
พ่อมึง
สบายดีไหมล่ะไม่ได้คุยกันตั้งนานเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วเป็นยังไงบ้าง
สบายดี แล้วพ่อมึงล่ะเป็นยังไงบ้างเพคะ
ก็พี่ก็สบายดีอยู่ทางนี้นะเมียก็ตายไปนานแล้ว
โอ้ ย จริงเหรอ
ก็เป็นความจริงนะสิ
อ๋อ
และเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง
สบายดี
สบายพ่อแม่มึง
เออเฮ้อ
หมอน เอาไปไหนแล้ว
ผัวก็ก็นั่งหัวโดอยู่เนี่ยเอ้า
ใจ
อ๋อ
ข้ามไปคุยได้ใช่เอ้า เฮ้ย
ก็คนรู้จักมักคุ้นกันต้องคุยกันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วทำไมคุยไม่ได้หรือไงเล่าฮะ
แล้วทำไมต้องชะโงกชะแง่งหน้าไปถึงขนาดนั้นล่ะนั่งเนี่ย
ไม่ได้ยินเพคะเจ้าพี่
เจ้าที่ไหนได้เรียกช้างแงหน้าเนี่ย
ก็อยากจะคุยกับเขาไม่ได้ไง
มาทวงคำสัญญาที่ให้กันไว้
เรื่องของพระคู่มั่น
ว่าถ้าใครถูกต้องใครมีลูกหญิงมีลูกชายก็ให้แต่งงานกัน
อ๋อ
วันนี้พาลูกมาด้วย
อยู่ที่ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่นั่งอยู่นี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 ่
เออ อ๋อ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
แม่มึง ตกใจหมดเลยไอ้หนูไม่ต้องเสียงดังหรอกลูก
ก็ ก็
พ่อตกใจลูก
อ๋อขอประทานอภัยพะยะค่ะ
โหรูปร่างหล่อ
กระหม่อมฉันขวัญฟ้าพะยะค่ะหรือว่าองค์ราชบุตรสองไฝพะยะค่ะ
อ๋อราชบุตรสองฝ่ายหล่อหน้าดูเลย
เอาไปเถอะร้องติดพ่อ
เออแล้วไหนแล้วพะยะค่ะเอ่อพระคู่มั่นของกระหม่อมฉัน
พระคู่มั่นของเจ้าอยู่ทางด้านขวามือชุดสีแดงนะลูก
อ๋อ
มีนามว่าองค์หญิงรุ้งทอง
รุ้งทอง
ทำความรู้จักกันเอาไว้นะลูกนะ
หม่อมฉันรุ้งทอง
สวยใจปากนี่
ถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ
พระคู่มั่นมาแล้วลูก สวยด้วย
โอ้
เป็นไงฟาบาทสวยถูกใจ
ให้หัวใจวายตายไปเลย เลาะอยู่นั่นเองเอาดีเอาแล้วฉันจะมาทำไมเลยเนี่ยอืม
เจ้าพี่
เป็นยังไง
ก็
ตกลง
นี่
คุยธุระกันไม่ได้หรือไง
กันก่อน
เออ
แล้วมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมึงมันเป็น
มันออกหน้าออกตาเกินแล้วเมียใครใครก็หึงใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ เพคะ
โอ้โหเมีย เมียใครใครก็หึง นี่กูบอกอะไรให้นะ
ทำไม
มึงไปเล่นอย่างนี้นะระวังผัวเขาเตะอ่ะนะเฮ้ย
ในเรื่อง
อืม
นี่ถามจริงๆกับฝ่าบาทอันนี้พ่อแม่แท้ๆเลยไหมเนี่ย
เออ
ก็พ่อแม่แท้ๆทำไมสงสัยอะไรวะ
ทำไมรูปร่างไม่ติดพ่อติดแม่เขาเลยเหรอ ฮะ
กินออนเน็ต
สูงละหงไปเลย
ออนเน็ต
พอดีว่าตอนที่เสด็จแม่ตั้งพระครรภ์น่ะ
อ่า
ทอดพระเนตรซีรีส์เกาหลีบ่อย
อ๋อดีนะไม่ทอดมันเนตรหน้าเสด็จพ่อ
ช่วงนั้นพ่อออกทอดแหบ่อยลูกเอ้ย
อ๋อ
เจ้าที่ไหนทอดแหไอ้ผีผู้จาส่งเด็กเออ
ว่ายังไงเพคะ
พ่อคิดว่าการแต่งงานของเจ้าน่ะ มันคงจะเริ่มวันนี้เลยไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าเราน่ะเป็นกษัตริย์หากแม้ว่าจะจัดพิธี จัดงานใหญ่โตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย พ่อคิดว่ามันเร็วเกินไปถ้าอย่างนั้นแล้วก็พ่อขอเวลาสัก เจ็ดวันก็แล้วกันนะลูกนะ
เจ็ดวัน
ไม่ได้นะฝ่าบาทพรุ่งนี้เราไปอุทัย ต้องวันนี้
สมมุติเอา
อ๋อเหรอ
เอ่อ
ว่ายังไงลูก
เจ็ดวันเลยเหรอพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เจ็ดวันนะลูก
เสด็จแม่เจ็ดก็เจ็ดลูก
เป่าประกาศไปให้ทั่ว
อ่าก็ได้พระยาค่ะ เจ็ดวันก็เจ็ดวันพระยาค่ะแต่ว่า เสด็จพ่อพระยาค่ะในระหว่างเจ็ดวันที่กระหม่อมฉันต้องรอเนี่ย มัน นานเกินไปแล้วไม่มีอะไรให้ทำในระหว่างนี้กระหม่อมฉันสองไฝ อยากจะไปเที่ยวชมเล่นอุทยานหลวงได้ไหมพระยาค่ะ
ก็ได้สิลูกเดี๋ยวพ่อจะให้นางสนมพาไปกันแล้วกันนะ
เอ่อ โอ้ไม่ได้พระยาค่ะ
ใช่ใช่
โอ้
เพคะ
ไม่จะว่างเหรอพระยาค่ะต้องไปดูลูกไปเลี้ยงลูกนะคนนั้น
โอ้ยยังโสดอยู่เพคะพระองค์
เออคือกระหม่อมฉันน่ะอยากจะให้ น้องรุ้งทองพาเที่ยวชมดอกไม้ในอุทยานหลวงนะพะยะค่ะเพราะว่าอย่างไรเราก็เป็นคู่มั่นกันอยู่แล้วก็จะได้ทำความสนิททำความคุ้นเคยไปด้วยคงจะไม่ผิดอะไรใช่ไหมพะยะค่ะ
นั่นน่ะสิลูก ทำไม่ผิดอยู่แล้ว
แต่ว่าให้นมน่ะไปกับองค์หญิงรุ่งทองด้วยนะ
โอ้ย
นะเพคะ
ไม่เอาเอาไม่นมไปเดี๋ยวความดันเขาขึ้นมาทำไงเลย
ปากดี
เอาละถ้าอย่างนั้นลุงทอง
เพคะ
พ่อจะให้เจ้าพาเสด็จพี่สองไฝ ประพาสเล่นภายในเมืองของเรา
ไปเที่ยวชมเล่นพอ
อ๋อไปเที่ยวชมภายในเมืองของเราน่ะเจ้าจะพาไปได้หรือเปล่าลูก
ในเมื่อเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อหม่อมฉันก็ไม่กล้าขัดหรอกเพคะ
อ่ะถ้าเช่นนั้นแล้วก็ พอฝากให้เป็นธุระของเจ้าด้วยเดี๋ยวพ่อเนี่ย
เขาทาง
พ่อมือ
จะขอตัวไปพักก่อน
เพคะ
แม่มึงก็อยากประพาสเหมือนกันนะพ่อมึง
นี่นี่ไป เมืองของพี่เนี่ยพี่พูดได้เลยว่า
ยังไงจ๊ะ ว่ายังไงพ่อมือ
สวยสดงดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน
โอ้โห
ถ้าอยากจะไปเที่ยวเล่นที่ไหนเนี่ยบอกพี่เดี๋ยวพี่จะพาเจ้าไปรับรองว่าเพลิดเพลินเจริญใจอย่างแน่นอนจ้ะ
เออเป็นมัคคุเทศก์ได้นะเพคะ
เป็นได้
ผมฉันก็อยากจะ
ไป ไปเลย ไปอยู่เมืองอื่นเลยมาที่รักเดี๋ยวเรามาครองเมืองนี้กันไปนะไปเลย
เดี๋ยว
ไป
เอางั้นเหรอ
มีผัวเจ้าเลย
ก็พี่
โชคดีปีใหม่
เลาะตั้งแต่มาแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นไปพาเมียไปพักได้แล้วไปแม่นมไป
ไม่ต้องห่วงจะน้องเดี๋ยวดูแลองค์หญิงเอง
ไม่ต้องห่วงนะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
อยู่ใน